สวัสดีค่ะ พบกับ Am farm เช่นเคยนะคะ ที่เพื่อนๆเห็น ด้านข้าง อ่ะ หลบมุมนิดนึง ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ข้างหน้านี้เป็นสลัดแก้วนะคะ อ่า ยัง ยังเก็บไม่ได้ เพราะว่าน้องยังเล็กอยู่ สลัดแก้วต้องใช้เวลาปลูกอย่างน้อยๆแล้วเนี่ย อ่า ก็ต้อง หกสิบ วันขึ้นไปหรือว่าสัก สอง เดือนมันน่าจะโอเคกว่านะคะ อ่า ทางด้านนู้นข้างในนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นนั่นก็คือ ผักที่ลูกค้าจองไว้หมดแล้วนะคะ เพราะว่าเปิดรับออเดอร์ไปตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วก็ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็คือมีเจ้าของทั้งหมดเลยนะคะ ก็วันนี้จะถือโอกาสมาตอบคอมเมนต์ เพื่อนๆที่ถามกันเข้ามา ใน ในช่อง Am farm นะคะว่า ทำไมก่อนเก็บผักจะต้องเปลี่ยน เปลี่ยนน้ำออกแล้วก็ใส่น้ำเปล่าลงไปนะคะ ก็ต้องบอกเพื่อนๆ อย่างนี้ค่ะว่าของแอมวิธีการ ก่อนที่จะเก็บผัก ก่อนที่เราจะเก็บผักสลัด ทำไมเราจะต้องเอาน้ำเปล่ามาใส่แทนที่น้ำปุ๋ย หรือมันจะมีด้วยกันสามวิธีนะคะ วิธีการ วิธีการก่อนที่จะเก็บสลัดเนี่ย ขอแอมจะใช้วิธีการ ตักน้ำปุ๋ยออก ตั้งแต่ตอนที่ใกล้จะเก็บอะค่ะ ก่อนหน้านี้สัก สี่ห้า วันอย่างเงี้ย ก็จะทยอยตักน้ำปุ๋ยออก แล้วก็จะเติมน้ำเปล่ามาเรื่อยๆนะคะ นั่นก็คือเป็นการเจือจาง เจือจางให้น้ำปุ๋ยมันเหลือน้อยที่สุดก่อนที่จะเก็บนะคะ เพื่อที่จะให้ ผัก ดึงน้ำเปล่าไปใช้แทนน้ำปุ๋ย ก็คือมันจะได้เป็นการคายน้ำปุ๋ยลด ลดการสะสมปุ๋ยในใบผักนั่นเองนะคะ แล้วก็มันจะเป็นการลดอาการขมของผักด้วยนะคะ ซึ่งวิธีการมันมีหลายวิธีนะคะ วิธีการลดอาการใบขม หรือว่าการลดอาการสะสมของปุ๋ยในใบผัก ขอแอมจะใช้วิธีการค่อยๆเติมน้ำเปล่าลงไปหนึ่งนะคะ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือ เอ่อ เวลาที่จะ ต้องการจะใช้ปุ๋ย ปุ๋ยซ้ำก็จะ ก็จะยกเอาผักเนี่ย ไปใส่น้ำเปล่าในภาชนะที่เราเปิดน้ำทิ้งไว้แล้วนะคะ ก็คือ น้ำที่ในกล่องเนี่ยก็จะเป็นน้ำปุ๋ยเหมือนเดิม แต่ว่าเรายกผักไปแช่ในน้ำเปล่าในอีกที่หนึ่งที่เราเตรียมไว้นั่นเองนะคะ ซึ่งก็มันก็แล้วแต่วิธีการแล้วก็ ใครจะสะดวกแบบไหนนะคะ แต่ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาว่า เพื่ออะไรนั่นก็คือเหตุ เหตุผล หลักๆเลยนั่นก็คือเพื่อลดการสะสมของปุ๋ย ที่อยู่ในใบผักเพื่อความปลอดภัยในการเพื่อความปลอดภัยความสบายใจในการรับประทานผักทั้งของต่อทั้งตัวเราเองแล้วก็ผู้บริโภคแล้วก็ ลดอาการขมของผักด้วยนั่นเองนะคะ ค่ะส่วนระยะเวลาที่จะต้อง ก่อนเก็บผักกี่วันถึงเราถึงจะ ใช้วิธีการที่ว่านี่ก็คือการเติมน้ำเปล่าหรือว่าเอาผักไปไปแช่น้ำเนี่ย ขอแอมเองจะใช้จะทำก่อนที่จะเก็บผักเนี่ยก่อนก่อนหน้าที่จะเก็บผักอย่างน้อยๆแล้วเนี่ยสามวันนะคะเพื่อนๆเพื่อที่ให้เราได้ได้จะได้รับประทานผักอย่างปลอดภัยแล้วก็สบายใจด้วยนะคะเพราะว่ามันเป็นการลดการสะสมของปุ๋ย ในในใบผักของเรานั่นเองนะคะ ในส่วนของเพื่อนๆมือใหม่ที่ปลูกผักนะคะถ้าอยากให้แอมเพิ่มเติมตรงส่วนไหนหรือว่าอยากจะสอบถามตรงส่วนไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะแล้วแอมจะมาตอบให้เนี่ยเหมือนในคลิปนี้นะคะ ส่วนในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะถ้าถูกใจอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ